สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำ เครื่องตีบดคอขวดนะฮะตัวนี้ลูกค้าส่งวัสดุมาให้ลองนะครับ เป็นฝาขวด เครื่องดื่มชูกำลังนะฮะที่มีคอขวดติดอยู่นะครับ วัสดุที่ได้นะครับก็จะเป็นฝาที่ออกจากแก้วนะฮะ แยกออกจากกันนะครับ สามารถลดเวลาในการใช้แรงงานของคนได้เป็นอย่างดีครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ต้องการ ตัวฝานะครับ แล้วก็ตัวเศษแก้วนะครับ ก็จะแยกเป็น2ฝั่งนะครับ ตัวนี้ที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ก็จะเป็นคอขวดเครื่องดื่มชูกำลังก็ เฉพาะหัวนะครับ ต้องการที่จะแยก ขวดแก้วออกจากฝานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ทางออกของแก้วนะครับ นี่นะครับ ทางพนักงานก็เปิด ตัวนี้กำลังการผลิตก็1 นาทีก็น่าจะได้ประมาณ 10-20 กิโลครับ วัสดุก่อนที่จะเข้าเครื่องนะฮะสำหรับเครื่องตัวนี้ก็ใช้มอเตอร์ 3 แรงครับมิตซูบิชิไฟบ้าน 220 โวลต์ครับ ก็เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยครับ เข้าไปแล้วนะฮะ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ อีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางออกของฝานะครับ ที่รองถุงไว้นะครับ ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะออกแก้วเป็นแก้วครับ ด้านหลังก็จะเป็นฝา นะครับทำงานเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เอาออกมาดูครับ ตัวนี้จะเป็นเศษแก้วที่ออกจากฝาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเทดูนะฮะ ก่อนลงก็น้ำหนักอยู่ที่ 16 กิโลนะฮะ 16.5 กิโลครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเศษแก้วค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็ตัวนี้จะใช้ตัวฝานะครับ หลักๆ ตัวฝามีราคาครับ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ ตัวฝาก็ได้อยู่ที่ 4 กิโลกรัมนะครับ ตัวฝา 4 กิโลกรัม เดี๋ยวเอาขวดแก้วไปเข้า ไปชั่งน้ำหนักครับ ขวดแก้วก็จะมีตัวฝาติดไปบางส่วนนะครับ ก็ ไปแยกอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวฝาที่ได้นะครับ ชิ้นงานฝาที่ได้ วัสดุที่ได้นะครับ ก็ตัวฝาก็ค่อนข้างจะ สะอาดนะครับ ก็แยกออกจาก ตัวเศษแก้วได้นะฮะตัวนี้ส่วนใหญ่จะแยกออกจากกันนะครับ ส่วนน้อยฮะที่จะมี ขวดแก้วติด ถ้าติดอย่างนี้ก็สามารถลงอีกรอบหนึ่งได้ครับ เพื่อที่จะให้ได้ฝาที่สะอาดมากกว่านี้ฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็ ตัวคอขวดก็ได้หลุดออกจากตัวฝาแล้วนะฮะเพราะว่าตัวเครื่องนี้จะใช้ลักษณะการตีฮะ ตีบดให้แตกแล้วก็ผ่านตัวตะแกรงด้านในนะฮะ ตัวฝาจะไม่ลงด้านล่างนะครับ เพราะตะแกรงจะเล็กกว่าฝานะฮะตัวฝาก็จะออกอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนตัวที่วัสดุที่เล็กก็จะออกฝั่งทางด้านหน้านะฮะที่ลงตะแกรงได้นะฮะ ถ้าต้องการหยาบก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 7 กิโลครับ ตัวขวดเอ้ยตัวแก้วเศษแก้ว เศษแก้ว 7 กิโล ฝา 4 กิโลครับ ทั้งหมดก็10รวม 16 กิโล ที่เหลือก็น่าจะติดอยู่ในเครื่องนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ บริษัทสยามแม็กยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ตัวนี้ลองให้ลูกค้าดูนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อมาได้ครับผม ตัวนี้ทางเราผลิตและจำหน่ายสินค้าโดยตรงนะครับ ผลิตและจำหน่ายโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ ก็สินค้าทุกตัวรับประกัน 1 ปีมีอะไหล่ทุกชิ้น ร้านเราอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ